ทุกคนคะวันนี้อ้อมจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งอีกแล้วค่ะ ที่ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าของแบรนด์หนึ่งค่ะ ซึ่งอ้อมคิดว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อ แต่ทุกคนทราบไหมคะ เมื่อปี สองพันสิบเก้า เขาสร้างยอดขายเฉพาะในลายเครื่องปรับอากาศนะ รวมกันทั่วโลก หนึ่ง ล้านล้านบาท ซึ่งนับเป็นอันดับหนึ่งของโลกในปีนั้นเลย อ้อมก็เลยมองว่าน่าสนใจ และแบรนด์นั้นก็ชื่อว่า Gree นั่นเองค่ะ นี่เลยด้านหลังเรา ทุกคนถ้าเกิดใครแบบรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะ เพราะว่าอ้อมคิดว่าตัวเองเป็นคนแรกที่พาทุกคนมารู้จักอะไรแบบนี้ แต่สรุปว่าอ้อมอาจจะช้าสุดก็ได้ อ่ะเดี๋ยวอ้อมจะเล่าให้ฟังก่อนก่อนที่เราจะเข้าไปดูกัน อันที่จริงแบรนด์ Gree เนี่ยค่ะ เขาค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องปรับอากาศเรื่องแอร์อะไรแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของ Gree ประเทศไทยอ่ะเขาเข้ามาเปิดตลาดในบ้านเราตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบ ซึ่งตอนนี้การวางระบบวางโครงสร้างวางการบริการการจัดการ after service ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วทำให้ตอนนี้เขาขยาย line product line สินค้าออกไปแบบเรื่อยๆ แต่เราจะเห็นอย่างหนึ่งว่าการขยายลายสินค้าของเขาอะค่ะ เหมือนกับการเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เขาถนัดอยู่แล้วก็คือเรื่อง Air Solution อะไรแบบนี้มากกว่า พูดไปอาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวอ้อมพาเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ว่าแบบ Air Solution ที่เขาถนัดอะมันมันคืออะไรหน้าตาเป็นยังไงเนาะนี่นี่คือทางเข้าโชว์รูมเขาเลย ทุกคนเข้ามา นี่พอเข้ามาปุ๊บค่ะ ก็จะเจอกับโชว์รูมที่แบบโอ่งโถง แล้วก็อย่างที่อ้อมบอกว่ามัน Air Solution ยังไง ก็ทุกคนมองดูซ้ายขวาหน้าหลัง แอร์ แอร์ เครื่องฟอกอากาศ พัดลมให้ความเย็น แอร์เคลื่อนที่ แอร์อุตสาหกรรม เนี่ยทุกอย่างมันเกี่ยวกับเรื่องแอร์หมดเลย แล้วก็ทั้ง chiller ก็ตามเนี่ยค่ะ คือเขาค่อนข้างที่จะแบบต่อยอดจากสิ่งที่เขาถนัด แต่พอทุกคนเข้ามาในโชว์รูมปุ๊บก็จะเจอกับความโอ่งโถงกว้างขวางแบบนี้ จะไม่มีอะไรแบบสเปะสปะนอกเหนือจากสินค้าเขาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นทำให้เวลาที่เราเดินมาช้อปปิ้งอ่ะมันก็จะค่อนข้างง่ายเวลาเราเดิน เอ๊ะเดี๋ยวอ้อมจะพาไปในสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดก่อนเนาะ ก็คือ part แอร์ส่วนนี้ค่ะทุกคน แอร์ส่วนนี้อ้อมขอแยกแบบนี้แล้วกันเป็นสาม category ใหญ่ๆเนาะหนึ่งก็คือเป็นแอร์บ้าน สอง ก็คือเป็นแอร์เชิงพาณิชย์ สาม จะอยู่ฝั่งนู้นเป็นแอร์เชิงอุตสาหกรรม แอร์บ้านเนี่ยค่ะมันจะเป็นแอร์ wall type แอร์ wall type เขาก็จะแบ่งเป็นรุ่น สาม รุ่นหลักๆ ด้วยกัน ตรงนี้เป็น inverter series หมดเลยนะคะ ตัว Gree เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของระบบ inverter non inverter ก็มีแต่ว่าไม่ค่อยเน้นแล้ว เพราะฉะนั้นตัว Inverter Series ของเขาอะค่ะก็จะถูกแบ่งออกเป็นสาม type ใหญ่ ๆ เหมือนกัน ก็คือเป็น type standard หรือว่ารุ่นที่ราคาเบาที่สุด type deluxe แล้วก็ type premium เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการฟังก์ชันประมาณไหน หรือเราต้องการลดราคามาแล้วตัดฟังก์ชันออกอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแอร์ฝั่งฝ้าอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นแอร์เชิงพาณิชย์แล้ว เป็นแอร์เชิงพาณิชย์ที่บางบ้านเอาไปติดในบ้านตัวเองเนาะ แอร์บ้านกับแอร์เชิงพาณิชย์อะค่ะ ลักษณะจะคล้ายกันก็คือเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งคอยเย็นต่อหนึ่งคอยร้อน เท่ากับเนี่ยหนึ่งคอยเย็นก็คือตัวแอร์ที่ให้ความเย็นเนี่ย กับหนึ่งคอยร้อนที่ปล่อยความร้อนออกมา แต่ว่าถ้าเป็นแอร์เชิงอุตสาหกรรมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราไม่สามารถเอามา adapt ได้แหละ ที่บ้านเราบางคนอาจจะใช้แอร์ฝังฝ้า air duct ที่แบบฝังไปในเพดานไปเลยมองไม่เห็นไปเลยอะไรแบบนี้แต่ที่โรงแรมเขาใช้กัน ยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นแอร์เชิงอุตสาหกรรมอะค่ะทุกคนก็คือทางนี้ เขาจะสามารถใช้คอยเย็นหลายตัว ร่วมกับคอยร้อนหนึ่งตัวได้ นี่ก็คือคอยร้อนหนึ่งตัวนับตาม บี ที ยู ไปเลย สมมุติว่ามี หมื่น บี ที ยู สิบ ตัวรวมกันแสน บี ที ยู คอยร้อนก็จะปึ้งแสน บี ที ยู ทีเดียวแล้วก็ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ อันนี้มันก็จะเหมาะกับพวกโรงงานห้างสรรพสินค้าโรงแรมอะไรแบบนี้เขาเราเนาะ ซึ่งอาจจะไกลตัวเราเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปฝั่งนู้นอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วเรากลับมาสิ่งที่เราคุ้นเคยกันสิ่งที่ใกล้ตัวเราอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนเราก็จะมาเจอกับตัวนี้ เขาก็พัฒนาสินค้าของเขาออกมาในหมวดของการปรับอากาศเหมือนกันค่ะแต่เป็นเครื่องฟอกอากาศ ทุกคนเครื่องฟอกอากาศเขาหน้าตาดูดีมากเลย <laughs> ดูทีเนี่ยอันนี้เขาจะมีสอง สองไซส์ด้วยกันนะคะ มีไซส์สามร้อยห้าสิบแล้วก็มีไซส์ห้าร้อยตัวสามร้อยห้าสิบหน้าตาแบบหรูหราหมาเห่ามากอะทุกคนมีคลิปทองไว้ตรงนี้ด้วยสวยมากแล้วก็รู้สึกว่าไส้กรองก็คือแบบอย่างดี HEPA ถ้าอ้อมจำไม่ผิดนะเขาสามารถกรองฝุ่นได้ถึงประมาณ ศูนย์จุดสาม ไมครอน ซึ่ง สองจุดห้า ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า กรองได้แน่นอน ตัว สามร้อยห้าสิบ เขาอะค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณแบบ เจ็ดพัน กลางๆ อ้อมรู้สึกว่าโอเคนะสำหรับแบบรูปลักษณ์ภาพลักษณ์แล้วก็ตัวไส้กรองนี้ไส้กรองที่ได้ไปเนาะ แล้วก็ตัว ห้าร้อยเขาอะค่ะอยู่ประมาณแบบหมื่นนิดๆหมื่นแบบหมื่นนิดๆเลย ซึ่งราคาเนี้ยยังไม่ได้รวมโปรโมชั่นแต่ละช่วงเนาะ ถ้าเกิดใครสนใจก็อาจจะต้องไปลองดูโปรโมชั่นแต่ละช่วงของเขา นี่นี่คือตัวไส้กรอง ไส้กรอง HEPA ค่ะ ข้างในก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นคาร์บอนไว้สำหรับกรองกลิ่น ส่วนข้างนอกก็จะเป็น HEPA ไว้สำหรับกรองฝุ่นเนาะ ตัวนี้ก็น่าสนใจ แต่ตัวนี้ หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วที่เราเรียกกันว่าพัดลมให้ความเย็น ก็คือเป็นพัดลมที่ที่เราเติมน้ำเข้าไปในช่องนี้ เราเติมน้ำเข้าไปปุ๊บเราปิด แล้วเราก็เสียบปลั๊กแล้วเราก็เปิด มันก็จะให้ความเย็นจากน้ำเย็นหรือว่าเจลเย็นต่างๆที่เราใส่เข้าไปตรงนี้ค่ะ มันก็จะออกมาเป็นพัดลมที่เย็น บางบ้านที่อาจจะเป็นหอพักหรือว่ากำลังทรัพย์ไม่ได้เยอะอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าไม่สามารถติดตั้งได้ ก็ใช้ตัวนี้ไปก็สามารถแก้ขัดได้ หรือว่าจะสามารถใช้งานชั่วคราวก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ว่ามีตัวที่น่าสนใจก็คือทางนู้นค่ะทุกคน ทางนี้ทั้งสามตัวค่ะเป็นสินค้าเดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าขนาดเขาต่างกันก็คือ บี ที ยู ที่ต่างกันนั่นเอง เจ็ดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้ถ้าอ้อมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้เป็นแอร์เคลื่อนที่ค่ะทุกคน เป็นแอร์เคลื่อนที่ที่ไม่ใช่พัดลมให้ความเย็นนะ แอร์เคลื่อนที่แบบเป็นแอร์จริงๆเลย เป็นแอร์ที่ปล่อยความเย็นออกมาได้เลย ส่วนใหญ่มักจะถูกใช้งาน ในสถานที่ outdoor ค่ะ ที่แบบเวลาจัดงานหรือว่าอะไรแบบนี้เราไม่สามารถติดตั้งแอร์ได้ ตัวนี้ค่ะ คือตรงนี้เขาจะปล่อยความเย็นออกมาให้เรา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท่อที่ปล่อยความร้อนออกมา เป็นปล่อยลมร้อน ถ้าเกิดเราไม่ติดตั้งตัวนี้ มันก็จะเป็นเปลือยด้านหลังแบบนี้อะความร้อนมันก็จะถูกออกมาตรงนี้ทำให้อากาศมันก็จะวนอยู่แบบนี้ เขาก็เลยต่อท่อมา นี่ยืดได้ ถ้าสมมุติว่าใครซื้อไปแก้ขัด แต่ไปแก้ขัดในสถานที่ indoor ก็ต้องเอาตัวนี้ค่ะ ปล่อยออกนอกห้องไป นี่ ตัวนี้รับประกัน สาม ปีค่ะ รู้สึกว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆเหมือนกัน ไม่รวมโปรโมชั่นในแต่ละช่วง เอาว่าตัวนี้โอเค น่ารัก น่าสนใจ เวลาไปเชงเม้งเวลาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชอบมาก เพราะว่าเชงเม้งปีนี้แบบระอุสุดๆทุกคนอ่ะถัดมาโชว์รูมมันก็จะเนี่ยค่ะ จะเป็นการ showcase แอร์ showcase chiller ต่างๆนะคะทุกคน แล้วก็จะมีรางวัลการันตีให้เราดูนะ ค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานเลย พวกวัสดุอุปกรณ์ที่เขาใช้ copper ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัวนะคะ แอร์ทุกรุ่นใช้คอยทองแดงหมดเลย ไม่มีการใช้วัสดุอื่น แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นห้อง test room และนี่ testing room อ่ะคนเข้ามาแต่ว่าเขาจะติดตั้งแอร์สองตัวไว้ตรงนี้นะคะ เป็นแอร์เชิงพาณิชย์หนึ่งตัว แล้วก็เป็นแอร์ตัวนี้ที่เป็นแอร์รุ่นพรีเมียม แอร์รุ่นพรีเมียมมันก็จะที่ที่เขาทำห้อง testing room เนี่ย เพราะว่าแอร์รุ่นพรีเมียมมันจะมีระบบหนึ่งที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขาก็คือเป็นระบบฟอกอากาศ แบบเวลาที่เราปล่อยควันปล่อยฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลมแอร์ก็จะปล่อยด้านล่างใช่ไหม แต่พวกฝุ่นควันอะไรมันก็จะดูดเข้าด้านบน แล้วก็จะปล่อยออกมา เขาก็เลยทำห้องนี้ไว้เผื่อว่าแบบจะพ่นควันเข้าไปแล้วก็ให้ฟอกอากาศได้ แล้วก็แอร์รุ่นพรีเมียม แอร์รุ่น deluxe อันนี้สามารถควบคุมผ่าน Wi-Fi ผ่านแอปพลิเคชันได้เนาะชึบด้วยความที่แบบ Product เขามันมีแบบหลายสิ่งหลายอย่างหลายรุ่นมากทุกคน ถ้าอ้อมรีวิวทุกตัวเนี่ย มันอาจจะคลิปนี้อาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งวัน <laughs> เพราะฉะนั้นอ้อมจะขอรีวิวในสินค้าที่อ้อมรู้สึกว่าอ้อมชอบ รุ่นที่อ้อมรู้สึกว่าหลายคนก็น่าจะชอบ เพราะมัน adapt กับการแต่งบ้านได้ ก็คือแอร์รุ่นนี้ค่ะทุกคน จริงๆเขาเป็น category เดียวกับ Inverter Series ที่เป็นอยู่ใน type กลางก็คือ type Deluxe ไม่ได้ถูกที่สุดแต่ก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะคะ อยู่ในอยู่ใน type ประมาณกลางๆ แต่ว่าเขาถูกออกแบบหน้ากากออกมาให้มันสวย ที่อ้อมบอกว่ามันสามารถ adapt กับการแต่งบ้านได้ เนี่ยทุกคนเขาผลิตออกมาประมาณ ห้า สีด้วยกัน สีแรกก็คือเป็นสีขาวเนาะที่เราเห็นด้านหน้า มีสี Silver สี Black สี Gold แล้วก็สี Dark Blue ค่ะทุกคนหรูหราหมาเห่ามากๆ คืออย่างเงี้ยอ้อมจะบอกว่ามันน่าจะไม่ขัดเคืองตาเนาะเวลาเราแต่งบ้านแล้วเราไม่สามารถแบบหาอะไรมาครอบ หรือว่างบประมาณก็ไม่ถึงที่จะซื้อแอร์ฝังฝ้า แอร์ตัวเนี้ยมันสามารถทำให้เราแบบ Blend in ไปกับ interior ของเราได้ เราจะเห็นบางคนสมัยก่อนเนาะเวลาอ้อมไปเปิดบ้าน เขาจะต้องใช้สีเนี่ยมาพ่นถอดหน้ากากแอร์แล้วก็มาพ่นสีดำแล้วก็ปิดเข้าไปเพื่อให้แอร์มันดูไม่โดดในห้อง เพราะห้องมันสีดำทั้งห้อง อันนี้ก็คือซื้อสี black ไปจบเลย อ่ะจบเลยจริงๆ อ้อมจะแบ่งฟังก์ชันออกเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันทั่วไปกับฟังก์ชันที่อ้อมรู้สึกว่ามันพิเศษเนาะ เริ่มจากฟังก์ชันทั่วไปฟังก์ชันแรกเลยก็คือ คือเขาใช้ระบบอินเวอร์เตอร์ค่ะ อย่างที่อ้อมบอกไปว่ามันอยู่ในหมวด Inverter Series เนาะ type ตรงกลางก็คือเป็น type Deluxe ราคาไม่แพงจนเกินไป แล้วก็ไม่ใช่ถูกที่สุด ทุกคนคะฟังก์ชันแรกก็คือเขาใช้ระบบอินเวอร์เตอร์ เพราะฉะนั้นเรื่องความทนทาน ความประหยัดไฟ ความเสียงเงียบของมอเตอร์เขา อันนี้แทบไม่ต้องพูดถึง มันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นคุณสมบัติเบื้องต้นของมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ อย่างที่ สอง ก็คือตัวบานสวิงค่ะ ตัวบานสวิงเขาสามารถปรับได้ สี่ ทิศทาง ตัว fan speed หรือว่าความแรงของลมเนี่ยสามารถปรับได้ถึง เจ็ด ระดับนะ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ จะเปิด จะปิด จะปรับอุณหภูมิ จะปรับ fan speed จะปรับบานสวิง หรือว่าจะกดโหมดฟังก์ชันต่างๆ สามารถกดผ่านมือถือได้หมดเลย เผื่อว่ารีโมทไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเรา ส่วนฟังก์ชันที่อ้อมรู้สึกว่ามันพิเศษกว่าอื่นๆ ใดๆ จะมี สอง ฟังก์ชันด้วยกันนะคะ ฟังก์ชันแรกชื่อว่า Auto Restart ตัวฟังก์ชัน Auto Restart เนี่ยคือเวลาสมมุติว่าเกิดเหตุไฟตกหรือว่าไฟดับ ตัวแอร์ค่ะ เขาจะ auto กลับมาทำงานใหม่โดยอัตโนมัติ อันนี้แบบมันดีมากๆสำหรับเวลาสมมุติว่าเราหลับอยู่ แล้วเกิดไฟตกขึ้นมา แอร์มันกลับมาทำงานอัตโนมัติ ทีนี้เช้าเราตื่นมามันก็จะไม่เกิดความเหงื่อชุ่มอะ <laughs> เข้าใจปะคือแอร์ปิดทั้งคืนโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้ ส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งอันเนี้ยดีมากๆเลย ชื่อฟังก์ชัน iFeel ค่ะ ฟังก์ชัน iFeel คือตัวรีโมทของรุ่น Luxury เนี่ยค่ะ คือเขาสามารถตรวจจับค่าอุณหภูมิได้ที่ตัวรีโมทนะ แล้วเขาจะส่งค่าอุณหภูมิเนี้ยไปหาตัวแอร์ทำให้ตัวแอร์เนี่ยมีหน้าที่เร่งความเย็นของแอร์ค่ะ เพื่อให้ตัวรีโมทเนี่ยมันสามารถจับความเย็นได้เท่ากับค่าอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ที่ตัวเครื่อง งงไหมสมมุติว่าห้องอ้อมมันมีซอกหลืบเยอะๆ หรือว่าโต๊ะทำงานในห้องอ้อมมันอยู่ใกล้กระจกมากๆ มันทำให้เกิดความร้อนมากเกินกว่าที่มันจะเป็นเนาะ แล้วอ้อมตั้งอุณหภูมิแอร์ไว้ที่ ยี่สิบสี่ องศา แต่จุดที่อ้อมนั่งอ่ะอ้อมรู้สึกว่ามันไม่ ยี่สิบสี่ เลย เพราะว่ามันใกล้หน้าต่างและมันร้อนมาก อ้อมก็แค่เอารีโมทแอร์ค่ะ มาไว้ข้างๆอ้อม แล้วอ้อมก็กด iFeel เข้าไป ทีเนี้ยตัวรีโมทที่อยู่ข้างอ้อมอะค่ะ เขาก็จะจับค่าอุณหภูมิตรงจุดที่อ้อมอยู่ แล้วก็ส่งไปหาตัวแอร์ว่าเฮ้ยเพื่อนตอนนี้มันไม่ใช่ ยี่สิบสี่ นะ มันคือ ยี่สิบหก เพื่อน แอร์ก็จะทำหน้าที่เร่งความเย็นมาเพื่อให้จุดที่อ้อมนั่งอยู่ในห้องอะมันถึง ยี่สิบสี่ องศา อ่า เก๋ไหมซึ่งฟังก์ชันนี้อ้อมว่ามันเหมาะมากๆสำหรับห้องที่มีพื้นที่ใหญ่ มีหน้าต่างเยอะ หรือว่าห้องที่แบบมีซอก มีหลืบเยอะๆ อะไรเงี้ย อ้อมว่า เจ๋งชอบชอบสองฟังก์ชันนี้มาก ส่วนอื่นๆใดๆค่ะ ก็คือตัว Inverter Series ของเขาทั้งหมดนะคะ ใช้เป็นคอยทองแดงเป็น copper ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเรื่องความทนทานอะไรพวกนี้ไม่ต้องพูดถึง อันนี้เอาจะบอกเลยว่าแอดมิน homedeedee อ่ะเขียนบทความเรื่องเนี้ยทุกปีที่ถึงหน้าร้อน ส่วนการรับประกันรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วนนะคะ ห้า ปี แล้วก็รับประกันตัวมอเตอร์ไปจนถึง สิบ ปีด้วยกัน อันนี้ก็คือแบรนด์ Gree นะคะทุกคนรุ่น Luxury ที่อ้อมรู้สึกว่าอ้อมชอบ แต่ในส่วนสินค้าอื่นๆ อ้อมก็มองว่าน่าสนใจ แล้วมีอีกจุดหนึ่งที่อยากพาทุกคนแวะก็คือเป็นห้อง smart home ห้อง smart home เนี่ยเป็นสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบหมวดอื่นๆ อีกหลาย ๆ หมวดรวมถึงมีแอร์ตั้งแบบ หน้าตาน่ารักมาก ๆ แต่ว่าเขายังไม่นำเข้ามาขาย เอาเข้ามาลองตลาดเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินเล่นกันในนะค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนการพาทัวร์ช้อปปิ้งวันนี้ไม่รู้จะป้ายยาอะไรใครได้บ้างหรือเปล่านะคะถ้าเกิดใครสนใจอะไรยกมือขึ้นในคอมเมนต์นะคะ บางอย่างบางสินค้าอ้อมอาจจะไม่ได้พูดถึงราคา เพราะว่าทุกคนมันแบบ ราคาแต่ละช่วงอ่ะมันไม่เท่ากัน แล้วแบบในแต่ละรุ่นเขาก็จะมีรุ่นแยกย่อยออกไปอีก คืออ้อมก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้มันกลางที่สุดเดี๋ยวมันมันคลาดเคลื่อนใบอ้อมบอกว่าหมื่นต้นๆ บางทีวันที่ทุกคนเข้ามาดูมันอาจจะลดเหลือ เก้าพัน กว่าๆอะไรแบบนี้ก็ได้ ก็เลยไม่ค่อยกล้าพูดถึงราคา exactly เท่าไหร่เนาะทุกคน ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่ากำลังเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ลองเข้ามาดูกันได้ค่ะ หรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกมากรุงเทพหรือว่ามาถึงเส้นพัฒนาการ ลองติดต่อเขาผ่านช่องทางออนไลน์ดูก็ได้ เว็บไซต์มี Facebook มี ไลน์ Official มี แต่ถ้าเกิดใครอยากให้อ้อมพาไปดูอะไร หรือว่าบ้านประมาณไหนราคาไม่เกินเท่าไหร่ คอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวอ้อมจะพยายามหามาให้ทุกคนดูให้ได้ค่ะ มีข้อแม้ว่าต้องกด sub กันก่อน <laughs> วันนี้อ้อมไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ